ถ้ามันเป็นแบบนี้ตลอดไปหมอก็ ยินดีที่จะบอกว่าเออมันเป็นแบบนี้ตลอดไป เราไม่จำเป็นต้องสวยเพื่อใครเนาะสวยเพื่อตัวเอง
อืม อืม
ถ้าวันใดวันหนึ่งความรักนั้นไม่ได้รับผลตอบแทนแบบนั้นแล้ว ก็คิดว่าควรต้อง ปล่อยวางไป
อืม
อืม
สวัสดีค่ะคุณหมอดิว
สวัสดีค่ะน้องลูกนัด
ขอต้อนรับคุณหมอดิวของเราเข้าสู่พอดแคสต์หมอว่าไม่ธรรมดานะคะ วันนี้คุณน้องนั่งอยู่กับคุณพี่หมอดิว
ค่ะ
<laughs> ตลกมากเวลาที่หมอดิวเรียกลูกนัดทุกคนรู้ไหมว่าหมอดิวเรียกลูกนัดว่าคุณน้อง แบบ
<laughs>
<laughs> ไม่เคยมีใครเรียกเราว่าคุณน้องมาก่อนเลยปกติเรียกคุณน้องคุณพี่อะไรอย่างเงี้ยทุกคนไหม
ใช่
แต่วันนี้หนูจะเรียกหมอดิวแบบอย่างอื่นได้ไหม
เรียกว่าอะไร
คุณหมอคนสวยเอ้ย
เอ้ย
หมอดิวบอกว่าให้ฉีดให้ฉีด วันนี้ฉีดยาหมอดิวเต็มที่
<laughs>
วันนี้มาพูดคุยกับหมอดิวดีใจมากๆที่ได้มาพูดคุยเพราะปกติหมอดิวอะบอกว่าเป็นคนเขินกล้องใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ไม่ค่อยได้มาพูดคุยอะไรกันในเรื่องที่แบบเป็นเรื่องส่วนตัวของหมอดิวสักเท่าไหร่
<chuckles>
แต่ว่าวันนี้ขออนุญาตลงลึกได้ไหม
ได้เลย <laughs>
<laughs> แล้วหมอว่าการพูดคุยของเราวันนี้มันจะธรรมดาไหม
ไม่ธรรมดาแน่นอน
เอ้ย
<laughs>
มาเริ่มกันที่ topic แรก คุณหมอดิวเนี่ยชอบมากๆ เป็นคนที่มีเป้าหมายชัดมากๆเพราะว่าคุณหมอที่ธรรมดาคลินิกของเราหลายคนอ่ะ
อืม
เขาจะมีเป้าหมายที่แตกต่างกันออกไป อย่างเช่นเริ่มที่หมอพลอย หนูได้พูดคุยกับเขาเนี่ย เขาอยากเป็นวิสัญญีแพทย์ อ่า หมอเจนี่เป็นหมออายุรกรรม
อืม
อ่า หมอฟ้าอย่างเงี้ย อยากเป็นหมอสูติ หรือว่าหมอสมายเนี่ยก็อยากเป็นแนวห้ามเลยเป็นหมอสัตว์ แต่ว่าหมอดิวของเราอ่ะ
อืม
ชัดเจนตั้งแต่แรกเริ่มเลยว่าอยากเป็นหมอความงาม
ใช่
รู้ตัวตอนไหน
ก็รู้สึกว่าชอบชอบความสวยความงาม
ค่ะ
รู้สึกว่าการที่เราแบบทำอ่าใบหน้าให้ใครเนี่ยมีความสวยขึ้นมั่นใจมากขึ้นเราก็รู้สึกว่ามีความสุข
อืม อืม
ใช่
ถ้าย้อนไปตอนปีหนึ่งชัดเจนเลยไหมว่าฉันต้องเป็นหมอสกินต้องเรียนเรื่องความงาม
ตอนนั้นยัง
อืม
ใช่ตอนนั้นยังไม่รู้ว่าตัวเองอยากจะเป็นอะไร
ค่ะ
เนาะก็รู้แค่ว่าเออสอบหมอติดนะ
อืม
เรียนหมอให้จบก่อนหกปียังไม่ได้คิดอะไรแต่พอใกล้จะจบเนี่ยก็ทุกคนก็เริ่มมาคิดกันแล้วว่าเออเราจะเป็นแบบหมออะไรกันดีเนาะหรือว่าเราอะชอบหมอแนวไหนอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ อืม อืม
ก็ลองศึกษาดู
อืม
สรุปก็ชอบด้านนี้
อืม
ใช่
มันมีจุดไหนที่ทำให้หมอดิวรู้สึกว่า เอ้ย ทางนี้แหละมันใช่สำหรับเรา
เพราะว่าเป็นคนดูแลตัวเองตั้งแต่เด็กๆใช่
อืม ค่ะ
คือเราอ่ะเป็นคนที่ กลัว
อืม
กลัวที่จะหน้าแบบมีความหย่อนคล้อยนะคะ เราก็เลยจะดูแลให้หน้ามีความตึงกระชับอยู่ตลอดเวลา
อืม อืม
นะคะ ก็ครั้งแรกเลย
อืม
ก็คือฉีดโบท็อกซ์
อืม
ตั้งแต่อายุ ยี่สิบสอง
ฮะ ยี่สิบสองเลย
ใช
มัน่ไม่เร็วไปเหรอคะคุณหมอ
ไม่เร็วไป เพราะว่าจริงๆโบท็อกซ์อะควรฉีดก่อนที่จะมีริ้วรอย
อืม อืม
ตอนนั้นน่ะไม่รู้ไม่รู้ว่าเออโบท็อกซ์คืออะไรด้วยซ้ำยังเด็ก
ค่ะ อืมอืม
เนาะ แต่ว่าแบบเหมือนมีคนแนะนำว่าเออแบบเดี๋ยวไปฉีดโบท็อกซ์ไหมเนี่ยหน้าผากมีริ้วรอยนะอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม อืม
นี่ก็บอกหรอ
อืม
เชื่อ เชื่อคนง่ายไง
<laughs> อื
<laughs> ก็เลยโอเคลองไปฉีดดูพอฉีดแล้วรู้สึกเอ้ยมันดี
ม อืม ค่ะ
มันดีหลังจากนั้นก็ลองศึกษาข้อมูล
อืม
ก็ฉีดมาเรื่อยๆนะคะก็เป็นการเหมือนชะลอวัย
ค่ะ
ทุกคนก็จะทักอยู่ตลอดว่า
อืม
เออทำไมหน้าค่อนข้างแบบเด็กกว่าอายุ
อืมคุณหมอดิวคะ
อืม
แต่ว่ามันก็จะมีคำถามเนาะ วันนี้เราได้นั่งคุยกับคุณหมอจริงๆ ก็คือมันก็จะมีคำถามว่าหัตถการบางอย่างเนี่ยทำตั้งแต่อายุน้อยๆเนี่ย มันจะส่งผลอันตรายในอนาคตไหม อย่างเช่นหมอดิวเล่าจากประสบการณ์ว่าฉีดโบท็อกซ์ตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ต้นๆเลยแบบเนี้ย โตไปอย่างเงี้ยมันจะอันตราย
ก็ไม่ได้อันตราย
อืม
นะคะ ก็เพราะว่าจริงๆ อ่า การฉีดโบท็อกซ์เนี่ยมันเป็นการเหมือนแบบชะลอวัยเนาะ
อืม
บางทีคนบางคนเนี่ยฉีดตั้งแต่ก่อนที่อายุ ยี่สิบ ด้วยซ้ำ แต่อันนี้ก็ต้องมีผู้ปกครองมาเซ็นรับทราบเนาะ
อืม อืม
ก็ไม่ได้ถือว่าอันตรายอะไร เพราะว่า เอ่อ พวกโบท็อกซ์เนี่ยก็เป็นสารสกัด อ่านะคะ ที่เขาผ่านกระบวนการมาเรียบร้อยแล้วนะ ไม่ได้จำเป็นว่า
อืม
เอ่อ เด็กไปหรือว่าโตไปอะไรอย่างเงี้ย ก็ค่อนข้างเป็นตัวยาที่ค่อนข้างปลอดภัย
ค่ะหมอดิวบอกเป็นความรู้หน่อยได้ไหม
อืม
นอกจากที่โบท็อกซ์มันจะแบบยับยั้งการเกิดริ้วรอยใช่ไหม อันนี้หนูเข้าใจถูกไหม
อือฮึใช่
<chuckles> แล้วมันยังช่วยอะไรอีกคะ
คือโบท็อกซ์ทำได้หลายอย่างเลยนะคะ
อืม
คือใบหน้าหนึ่งใบหน้าเนี่ย ถ้าเกิดอาจจะฉีดเนี่ยในในหน้าอย่างเดียวนะ
อืม
โบท็อกซ์เนี่ยสามารถฉีดกรามนะคะให้กล้ามเนื้อกรามเนี่ยมีขนาดเล็กลงหน้าก็จะเรียวเล็กนะคะ
อืม อืม
หรือการฉีดริ้วรอยนะคะ เพื่อเป็นการชะลอวัยนะ หรือการ lifting กรอบหน้านะคะ ก็ทำให้ผิวมีการยกกระชับขึ้น
อืม
นะคะ หรืออาจจะเป็นเอ่อปีกจมูกนะคะ เพื่อทำให้เวลาเรายิ้มหัวเราะเนี่ย จมูกเนี่ยไม่มีความบานออกนะคะก็จะทำให้รูปหน้าเนี่ยได้ทรงสวยขึ้น
อืมอืม อืม
อืม ประมาณนี้
วันนี้หัตถการถ้าให้หมอดิวแนะนำก็แนะนำเป็น
โบท็อกซ์ ใช
อืม เป็นสามัญประจำบ้านไปแล้วเนาะ
่ ใช่ เป็นสิ่งที่ทำตลอดตั้งแต่เด็กจนตอนนี้ก็ยังทำอยู่ใช่
อืม อุ๊ยเป็นที่มาของคำว่าสวยไม่รู้จักพอ เพราะว่าหมอดิวอะดูแลตัวเองเก่งมาก
<laughs>
แล้วก็สวยอยู่ตลอดเลย ตั้งแต่รู้จักหมอดิวมา
<laughs>
ไม่เคยเห็นครั้งไหนที่แบบ <tsk> หมอดิวแบบความสวยน้อยลงเลยอะ <giggles>
คื
เขิน ๆ หมอดิ๋วมีใครเป็นแรงบันดาลใจหรือเปล่า?
ก็จริงๆตัวเองใช่เพราะว่าเวลาเรามองตัวเองในกระจก
อื ม
เรามีความสุข
ค่ะ ค่ะ
อืม เราไม่จำเป็นต้องสวยเพื่อใครเนาะ สวยเพื่อตัวเอง
อืม อืม
คือเวลาส่องกระจกเรารู้สึกแบบหน้ามีความเต่งตึง หรือว่าหน้าได้รูป
อืม
หน้าไม่มีความหย่อนคล้อยเนี่ย เราก็รู้สึกว่ามีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นเนาะ
อืม ค่ะ
เอ่อ แต่งหน้าก็ง่ายขึ้นเนาะ
อือ
เอ่อ หรือว่าถ่ายรูปเนี่ยก็มั่นใจมากขึ้น
ค่ะ
อืม ก็ไม่ได้สวยเพื่อใคร สวยเพื่อตัวเองเป็นหลักใช่
อุ๊ยสวยเพื่อตัวเองเป็นหลัก แต่ก็ยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่หมอดิ๋วอะพร้อมที่จะเป็นคนที่ดีขึ้นเพื่อสิ่ง ๆ นี้ เห็นว่าหมอดิ๋วอะทุ่มเทกับความรักมา
มาก
<chuckles> ถามได้ไหมว่าทุ่มเทเบอร์ไหน?
มีร้อยให้ร้อย
อืม
มีล้านให้ล้าน คิดว่าคลั่งรัก เป็นคนคลั่งรัก
อืม
ใช่ คือรู้สึกว่ากับความรักเป็นคนทุ่มเท
ค่ะ
นะ รู้สึกว่าไม่เคยเผื่อใจ แล้วไม่เคยเสียใจเวลาที่จะทำอะไรลงไป รู้สึกว่าคิดว่าเป็นคนที่มอบสิ่งที่ดีที่สุดให้คนรัก
อืม
แล้วก็
อืม
ทำทุกอย่างให้ดีที่สุด
อืม
อืม มาตลอด
ค่ะ
ใช่ ก็รู้สึกว่ามีความรักเป็นแรงบันดาลใจอะ มีความรักแล้วก็มีความสุข
อืม อืม
แล้วก็รู้สึกแบบ อืม ไม่รู้สิ ชอบมีความรัก
อุ๊ย
<laughs>
ชอบมีความรัก น่ารักอะ แล้วเคยผิดหวังบ้างไหมคะ?
โอ้ มันเป็นเรื่องธรรมดา คนเรามีสมหวังก็ต้องมีผิดหวัง
อืม
มันไม่ได้สมหวังมาตลอดหรอก
อืม ค่ะ
อืม ใช่ ก็เคยมีความรักที่ผิดหวังเนาะ
อืม
อืมแต่ว่าก็เอาความผิดหวังนั้นอะมาปรับปรุงเรียนรู้ว่า
อืม
เออ ทำไมเราถึงผิดหวังนะ
อืม
อืม มันเกิดอะไรขึ้น เราควรจะปรับปรุงตัวยังไง เพื่อ
อืม
ให้ไม่เป็นแบบนั้นอีก
อืม
อืม
วันนี้เรานั่งคุยกับเจ้าแม่เรื่องความรักของธรรมดาคลินิก อยากถามนิดหนึ่งสิคุณหมอ ถ้าสมมุติว่าเรารักใครสักคนหนึ่งอะ สิ่งที่สำคัญที่สุดของคุณหมอมันคืออะไร?
ที่สำคัญสำหรับหมอนะ
อืม
เรารักเขา เราก็อยากได้ความรักจากเขาเนี่ยตอบแทนเหมือนกันนะเป็นความรักที่เสมอกัน
อืม อืม
แล้วก็ความซื่อสัตย์
อืม
เป็นสิ่งที่หมอคิดว่ามันบางคนอาจจะรู้สึกว่า เอ้ย ความซื่อสัตย์เป็นสิ่งที่หาได้ยากเนาะในสังคมสมัยนี้
อืม
แต่ว่าหมอคิดว่าความซื่อสัตย์มันเป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นพื้นฐานเบื้องต้นสำหรับความรักเลยเราต้องซื่อสัตย์แล้วก็เชื่อใจกันเนาะ
อืม อืม
มันถึงจะทำให้ชีวิตรักเนี่ยผ่านไปได้ด้วยดี
อืม วันนี้คุยกับคนที่ทุ่มเทเรื่องความรัก ชอบมีความรัก ถ้าวันนี้หมอเป็นไลฟ์โคชเรื่องความรัก อยากจะบอกอะไรกับคนที่ฟังอยู่
ก็อยากจะบอกว่าความรักมันเป็นสิ่งสวยงามเนาะ อืม
อืม
แต่ถ้าเกิด อ่าเรารักใครอ่ะ ก็คิดว่าเราก็ควรได้รับสิ่งนั้นตอบแทนเหมือนกัน
อืม
เราถึงจะใช้ชีวิตด้วยอย่างมีความสุขอืม
อืม
ถ้าวันใดวันหนึ่งความรักนั้นไม่ได้รับผลตอบแทนแบบนั้นแล้ว ก็คิดว่าควรต้องปล่อยวางไป
อืม
อืม ประมาณนี้
แล้วเรื่องรักตัวเองล่ะคะคุณหมอ
เออรักตัวเองเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเนาะ
อืม
ถ้าเราอยากให้คนอื่นรักเราเราก็ต้องรักตัวเอง
อืม
ให้พอๆกับที่รักเขาเหมือนกัน อืม
มากันที่เรื่องต่อไปดีกว่า พอเราพูดถึงเรื่องความรัก เรื่อง เรื่องราวของคุณหมอไปแล้ว ขอพูดย้อนกลับมานิดหนึ่งเรื่องของการที่คุณหมอได้มาเป็นหมอความงาม
อือฮึ
เห็นว่าคุณหมอเนี่ยสนใจในเรื่องของความงามตั้งแต่เริ่มแรกเลย อยากสอบถามว่าหัตถการไหนที่คุณหมอสนใจเป็นพิเศษ
อืม หัตถการที่ชอบที่สุดก็ไม่พ้นโบท็อกซ์
อืม อืม ไม่ ๆ ๆ แต่ว่าอันไหนที่รู้สึกว่าแบบศึกษามาเป็นมากกว่าพิเศษ แล้วก็แบบช่ำชอง
จริงๆก็ฟิลเลอร์
อืม
ใช่โบท็อกฟิลเลอร์
อืม
เป็นอะไรที่ชอบมากที่จะทำควบคู่กัน
อืม อืม
เนาะก็จริงๆคนไข้หลายคนอะ
ค่ะ
มาฉีดฟิลเลอร์กับเราเริ่มต้นจากการชอบการฉีดโบท็อกกับเราก่อน
อืม
อืมแล้วเขาก็มาอ่าฉีดฟิลเลอร์กับเราเขาก็ชอบมีการไปบอกต่อมีการไปแนะนำคนอื่น
อืม อืม อืม
แล้วก็กลับมาฉีดกับเราเนี่ยเราก็รู้สึกดีใจการปรับโครงหน้านะคะเพราะว่าโบท็อกกับฟิลเลอร์เนี่ยมันช่วยคนละอย่างเนาะการปรับโครงหน้าให้คนไข้มีความแบบว่าหน้าตาดีขึ้นมีความมั่นใจมากขึ้นอ่ะมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกมีความสุข
อืม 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 อืม
ยิ่งเขาแบบชื่นชอบแล้วเขาก็ชอบเราเองมากขึ้นแล้วก็ชื่นชมผลงานของเราเงี้ยเราก็รู้สึกแบบมีความสุขมากๆ
อืม แต่ว่าหมอดิ๋วอะเป็นตัวแม่เรื่องของการปรับรูปหน้า พูดอย่างงี้ได้ไหม? <chuckles>
อย่างนั้นเลยเหรอ
อยากรู้ว่าหมอดิ๋วมีทริกอะไรที่แบบมองขาดหน้าของคนไข้แต่ละคนเลย
คิดว่าพื้นฐานหน้าที่จะดูดีได้หนึ่งหน้าต้องเท่ากันก่อน
อืม
ใช่คือบางคนอะที่จะมาเติมหน้าอย่างเงี้ยบางคนอะอยากจะเติมเท่านี้จุดนี้เท่านี้ปริมาณเท่านี้
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยหมอจะไม่ทำตามคนไข้นะ
อือๆ
หมอจะต้องแนะนำก่อนว่าหนึ่งเราควรเริ่มจากตรงไหนตรงไหนสวยกว่านะแต่เราจะแบบว่าไม่ได้แบบบังคับให้เขาทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้ตามเรานะ
อือฮึ อืม
เราจะต้องยื่นข้อเสนอว่า
อืม
แบบนี้ชอบไหม
อืม
แบบนี้ชอบไหมนะคะหรือการปรับแบบนี้ชอบไหมเพราะความสวยแต่ละคนความหล่อของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
อืม อืม
ถ้าเราชอบแล้วเขาไม่ชอบก็คือไม่ชอบ
อืม
ถ้าเขาชอบเราชอบเห็นความเห็นตรงกันนั่นคือพอดี
อืมเหมือนหมอดิ๋วก็มี
ใช่
เวย์ ในการเติมหน้าสไตล์หมอดิ๋วอยู่แล้วด้วยเหมือนกัน
ถูกต้อง
อืม แล้วก็คนที่มาทำสวยกับหมอดิ๋วก็ชื่นชอบในผลงานของคุณหมอ อืม แล้วเห็นว่ามีหน้าอย่างหนึ่ง แบบรูปหน้าอย่างหนึ่งที่คุณหมอชอบ แบบเวลาที่เรามาถ่ายงานเวลาอะไรกัน คุณหมอจะบอกเราเสมอเลยว่าแบบหมอดิ๋วขอหน้ายุงนะ <chuckles> ขอหน้าแบบยุงๆ หมอดิ๋ว I love หน้ายุงมาก หน้ายุงมันคืออะไรอะคุณหมอ
หน้ายุงคือหน้าเรียวเล็กแล้วก็กระชับ
อุ๊ย <chuckles>
<laughs>
แบบนี้หน้ายุงก็น่าจะยุง <laughs> <chuckles> หน้ายุงมันสวยยังไง
คือเอาจริงหมอเป็นคนมีแก้ม
อืม
ใช่ อันนี้ อันนี้ยังไม่ถือว่ายุง <laughs> ใช่
<chuckles> อ๋อ ฮะนี่ยังไม่ยุงอีกเหรอ
<laughs> นี่ยังไม่ยุง นี่ยังไม่ยุง
<chuckles>
คือ อ่ะถ้าหมอออกกล้องอย่างเงี้ยหน้าหมอจะใหญ่ขึ้นนิดนึง
อืม
หมอก็จะบอกว่าเอ้ย
อืม
บีบ บีบหน้าให้หมอหน่อย
อืม
อะไรอย่างงี้ <laughs> แต่ว่าจริงๆหน้ายุงของหมอคือเรียวเล็ก เฟิร์มกระชับ
ค่ะ
ใช่ ก็จะเป็นความชอบของคนไทยส่วนมาก อืมที่แบบว่าหนึ่งเขามาหาหมอเขาก็จะบอกขอปรับรูปหน้าแบบหน้าเล็กๆ
อืม
ขอหน้าเล็กๆเลยนะหมอ
อืม
ขอแบบหน้ายุงๆ อะไรอย่างเงี้ยเรา
อืม
เราก็จะเข้าใจแบบว่าเติมแบบนี้น่าจะใหญ่ขึ้นไหม ก็บอก เออไม่ใหญ่ ถ้าไหนใหญ่หมอก็ไม่อยากจะทำ
อืม
เพราะรู้ว่าทุกคนชอบแบบหน้าเล็กหน้ายุง
อืม
แม้แต่ตัวหมอก็
อืม
ก็ชอบเหมือนกันประมาณ
อืม ความหน้าเล็กอันเนี้ยค่ะคุณหมอมันปรับให้เข้ากับรูปหน้า
อืม
ยังไงบ้าง
ก็จริงตามสัดส่วนที่เหมาะสม ก็คือจะเป็นหนึ่งต่อหนึ่ง
อืม
เนาะ ต่อประมาณ
อืม
ศูนย์จุดแปด ถึง หนึ่ง นะคะสัดส่วนใบหน้าสามส่วนนะ
อืม อืม
ก็จะดูความยาวความกว้างของใบหน้านะคะ ให้สัดส่วนที่เหมาะสมนะแต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับคนไข้ด้วยนะว่าเขาชอบแบบไหน
ค่ะ
บางคนชอบหน้าแบบโหเล็กยาวๆเลย
อืม
บางคนชอบแบบอ่ะมีแก้มกลมๆนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ปรับให้เป็นพื้นฐานที่ใกล้เคียงในความสวยตามมาตรฐาน
อืม <chuckles>
อืม
อืม เนี่ยพอพูดถึงเรื่องของใบหน้าพูดเรื่องของสไตล์ความงามต่างๆจึงเป็นที่มาของการที่หมอดิวอะได้รับคำชมเยอะมากๆว่าเป็นคุณหมอที่แบบเข้าใจคนไข้มากๆวันนี้ไม่แปลกใจเลยว่าแบบเวลาแต่ละคนที่แบบมาเติมหน้ากับหมอดิวเนี่ยคือเตรียมเงินมาแบบแบบนี้เลยอะเพราะว่าอยากสวยที่สุดอยากรู้ว่าหมอดิวอะมีวิธีการดูแลกับแต่ละคนยังไงเพราะว่าแบบทุกวันเนี้ยทุกคนก็ไว้วางใจให้หมอเนี่ยเหมือนเติมเต็มใบหน้าให้ปรับรูปหน้าให้อย่างเงี้ยค่ะมีวิธียังไงบ้าง
<chuckles> อืม อืม ก็ อืม พอคนไข้มาหมอก็ต้องถามก่อนว่า
อืม
คาดหวังว่าหน้าตัวเองจะเป็นแบบไหน
อืม
อืม เขาก็จะอธิบายให้หมอ หนึ่ง สอง สาม สี่
ค่ะ
โอเค หมอก็จะโอเคเข้าใจละ หมอก็จะอธิบายแต่ละอย่างว่า โอเค ตอนนี้หน้าคนไข้มีปัญหาอะไร
อืม
ปรับอะไรได้บ้าง
ค่ะ
อันไหนปรับไม่ได้ บางทีความต้องการของเขามันทำไม่ได้ ก็จะบอกตรงๆว่าทำไม่ได้
อืม
นะ แต่ว่าถ้าไหนทำได้ก็จะแนะนำว่าโอเคทำได้ บางคนยื่นมาอีกแบบนึง แต่ว่าไม่เข้ากับใบหน้าเขา อะไรเงี้ย
อืม
หมอก็จะแนะนำว่าสิ่งที่เข้าควรจะเป็นแบบไหน
อืม
นะก็จะอธิบายแล้วก็คุย คุยกัน การคุยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะ ถ้าเราเข้าใจตรงกัน
อืม
เขาเข้าใจเรา เราเข้าใจเขานะคะ มันก็จะเป็นการปรับรูปหน้าออกมาได้อย่างสวยงาม
อืมก็เหมือนเป็นการตกลงร่วมกันแล้วหมอดิวมีเคสที่ประทับใจที่สุดไหม
เคสที่ประทับใจเหรอ
อืม
มีจริงๆก็มีหลายเคสนะ
เล่าให้ฟัง
แต่ว่า อืม เอาเคสล่าสุดของที่หมอประทับใจก็คือน้องสาว
อืม
เขามาฉีดกับหมอ
อืม
เนาะ ซึ่งหมอก็ไม่รู้หรอกว่าน้องสาวเขาคือใครเนาะ
อืม
เขาได้ฉีด อ่า ฟิลเลอร์ใต้ตาไป
ค่ะ
อืม แล้วด้วยตัวพี่สาวเขาเนี่ยก็มา request หมอเนาะ
อืม
แล้วเขาก็บอก โอเคหมอแนะนำมาเลยว่า หนูแบบควรปรับตรงไหนบ้างเนาะ จริงๆอยากมาทำใต้ตา แต่ถ้าคุณหมอเห็นว่าตรงไหนคิดว่าสวยก็แนะนำ
อืม
โอเค แล้วก็แนะนำเขาไป
ค่ะ
เขาก็โอเค
อืม
รับทราบเข้าใจว่าโอเค ตรงนี้ทำไม่ได้ ตรงนี้ทำไม่ได้เนาะ แล้วเขาก็ให้เราปรับรูปหน้าใหม่ทั้งหมด
อืม
อืม แล้วเขาก็รู้สึกโอเค ชอบประทับใจ แล้วเขาก็บอกเดี๋ยวครั้งหน้าจะมาฉีดกับหมออีก อะไรอย่างนี้
อืม มันเป็นความประทับใจที่แบบโดนบอกต่ออีกทีรู้สึกว่าแบบ
ใช่
ได้ดูแลน้อง ได้ดูแลพี่ อยากดูแลทั้งบ้านเลย <chuckles>
อืม ใช่
แล้วมีเคสไหนบ้างไหมที่รู้สึกว่าเครียดมาก รับมือแทบจะไม่ไหว
มี
เล่าให้ฟังหน่อย
คือต้องบอกก่อนว่าการฉีดนะคะ มันสามารถมีข้อผิดพลาดได้ อืม
อืม
หมอเคยครั้งหนึ่ง อืม ฉีดไปแล้วเนี่ย มันมีความผิดพลาดเล็กน้อยนะคะ ก็ อืม ด้วยความที่ อ่ะ ฉีดฟิลเลอร์
อืม
ฟิลเลอร์มันมีความบวมในช่วงแรกเนาะ
อืม
หมอฉีดไปแล้วอาจจะบวมขึ้นมา
อืม
พอบวมขึ้นมาปุ๊บ คนไข้กลัวว่ามันจะเป็นแบบเนี้ยตลอดไป
อืม อันนี้บอกได้ไหมคะว่าส่วนไหน?
อืม อ่า ใต้ตา
อืม
อืม พอเขาคิดว่ามันจะบวมตลอดไป ซึ่ง อ่า มันไม่ใช่เนาะ มันต้องรอระยะเวลาการยุบลงไปก่อน
ค่ะ
เนาะ แต่ด้วยความเขาเห็นหน้าตัวเอง เขาคาด เขาคาดหวังว่าฉีดวันนี้มันต้องสวยทันที แล้วเขาก็ไม่เคยฉีดแล้วมันบวมแบบนี้มาก่อน
อืม อืม
อืม หมอก็เครียดนะ
อืม
เอาจริงก็คาดหวังให้คนไข้สวยเหมือนกัน ไม่ใช่ไม่ไม่คาดหวังเลยเนาะ
อืม
เราก็อยากให้เขาประทับใจใน ในสิ่งที่เราทำ แต่ว่าพอมันเกิดความผิดพลาดก็คือ สิ่งที่หมอทำได้คือหมอขอโทษ
อืม
หมอไม่ได้ตั้งใจที่จะให้เป็นแบบนี้เลย แต่ว่า
อืม
อืม ก็อาจจะต้องรอ
อืม
รอนิดนึงเนาะ คือ คือเขา ถ้าเขาแบบว่า โอเค มีความเครียดกังวลถึงจะมาแบบลงอารมณ์กับหมอเล็กน้อยอะไรเงี้ย หมอหมอไม่โกรธนะ
อืม อืม
หมอเข้าใจว่าใครก็อยากสวยทันทีกลับบ้าน แต่ว่าหมอก็รู้สึกว่าหมอต้องขอโทษจริงๆที่มันเกิดความผิดพลาดนี้เนาะ
อืม
แล้วก็อยากให้เขารอนิดนึง
อืม
หมอเชื่อว่ามันไม่ได้เป็นแบบนี้ตลอดไป ถ้า ถ้ามันเป็นแบบนี้ตลอดไป หมอก็ยินดีที่จะบอกว่า เออ มันเป็นแบบนี้ตลอดไป แต่ว่ามันไม่ได้เป็นแบบนั้น ก็อยากให้เขาเข้าใจหมอนิดนึงว่ามันอาจจะต้องใช้ระยะเวลากัน การที่แบบใบหน้ามีความบวมอักเสบอะไรอย่างนี้
ค่ะแต่ในท้ายที่สุดเคสนี้จบลงด้วยดีไหมคะ?
อืม จบลงด้วยดี เอ่อ ต้องขอบคุณพี่พลอยด้วย
อืม
เอาความจริงพี่พลอยเป็นคนที่ช่วยหลายๆอย่าง พี่พลอยเป็นคนที่ปลอบใจเรา แล้วก็เข้าใจเราว่าทุกอย่างมันมีข้อผิดพลาดขึ้นมาได้เนาะ
อืม
อืม ก็ พี่พลอยก็ช่วยดูแลเคสนี้ต่อเพราะว่าจริงๆก็คนไข้ก็เครียด
ค่ะ อืม
แล้วก็อาจจะแบบเครียดมากอ่ะอืมแต่พอเขาหายเขาก็มาขอโทษหมอนะเขาบอกว่าวันนั้นต้องขอโทษจริงๆที่ที่เขาแบบว่าแบบว่าโมโหจนเกินไปแต่ถามว่าหมอโกรธไหมหมอบอกเลยว่าไม่โกรธ
อืม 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 ก็เข้าใจเนาะ
ซึ่งซึ่งซึ่งเข้าใจมากๆเพราะว่าเข้าใจว่าใครก็อยากสวยทุกคนคาดหวังว่าจะต้องมาสวยในวันนี้อยู่แล้วแต่ว่ามันอาจจะมีความบวมอักเสบได้เป็นเป็นเรื่องปกติอันนี้ก็ต้องก็ต้องค่อยๆคุยแล้วก็ให้เขาเข้าใจตรงกัน
อืม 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 อืม
อืม
เหมือนหมอดิวเองก็ไม่ได้อยากให้เคสไหนผิดพลาดเลย แต่ว่าเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วก็พร้อมที่จะดูแล แล้วก็เคียงข้าง
ใช่ คือไม่เคยอยากให้เคสไหนผิดพลาดนะแต่ถ้าผิดพลาดแล้วอ่ะก็ยินดีที่จะดูแลแล้วก็รับผิดชอบอืมแน่นอน
อืม อืม ค่ะ วันนี้พูดคุยกับหมอดิ๋วเรื่องหลายๆเรื่องไปแล้ว แต่มาที่เรื่องของการทำงาน เห็นว่าหมอดิ๋วอะเป็นตัวแม่อยู่ที่คลินิกเดียว คือที่ธรรมดาคลินิก ไม่ทำงานไม่รับงานที่อื่นเลย ทำไมถึงปักหลักที่นี่ <laughs> ถามได้ไหม
<laughs>
<chuckles>
เพราะว่าชอบ
อืม
ชอบที่นี่คือมีความสบายใจหนึ่งเนาะเอ่อเจ้าของคลินิก
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็คือพี่พลอยอันนี้พูดได้เนาะ
อืม พูดได้ค่ะ
คือพี่พลอยก็เป็นหมอ
อืม
เหมือนกันดังนั้นเวลาเราไม่ใช่คนที่เก่งในทุกๆด้าน
อืม
เรามีสิ่งที่เราไม่รู้
อืม
แน่นอนแล้วหมอที่เนี่ยมีหมอหลายคนนะเราสามารถปรึกษาได้หลายๆคนคนที่หมอปรึกษาบ่อยที่สุดก็จะมีพี่พลอยกับพี่หมอเจนนี่
อืม อืม
นะคะก็คือพี่หมอสองคนเนี่ยก็ให้คำปรึกษาอย่างดีเนาะทำให้เรารู้สึกแบบอืมอบอุ่น
อืม
เหมือนมีที่ปรึกษาแล้วก็น้องพนักงานที่นี่เนาะแล้วก็หลายๆคนก็ทำให้เรารู้สึกแบบเอออบอุ่นดีแล้วก็มีความสุขในการทำงานเพราะจริงๆการทำงานอะเราฉีดเออเราทำงานฉีดหน้าเนาะทุกอย่างมันมีความเครียด
อืม อืม อืม
บางคนอาจจะไม่รู้ว่าเออมันมีความเครียดอยู่ในนั้นด้วยแต่จริงแล้วมันมีความเครียดนะ
อืม อืม
เออความคาดหวังของแต่ละคนมันก็ทำให้เรารู้สึกแบบ
กดดัน
กดดันแต่ว่าเข้าใจมากกว่าอย่าเรียกว่ากดดันเลยแล้วก็แล้วก็ถามว่ากดดันไหมนิดนึงแต่ว่าก็เข้าใจมากกว่าเนาะก็งานสภาพการทำงานก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราอืมมีความสุขในการทำงาน
อืม อืม อือ ๆ <chuckles> อืม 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 มีความสุขจนทำงาน หก วันต่อสัปดาห์ บางสัปดาห์ก็ เจ็ด วัน <chuckles> ใช่ไหมคะ?
<laughs> อ่าอาจจะห้าถึงหกวันใช่เจ็ดเจ็ดวันบ้าง <laughs> เจ็ดวันทุกอาทิตย์คงคงไม่ไหว
วันอา <laughs> อืม อืม
ใช่ก็ห้าถึงหกวัน
ค่ะ เนี่ยพอได้ฟังกับหมอดิ๋วแล้ว จริง ๆ อะเราเห็นหมอดิ๋วในแบบทุก ๆ วันเนาะ หมอดิ๋วก็จะดูเป็นคนชิล ดูเป็นคนเหมือนไม่ได้คิดอะไรเลย แต่จริง ๆ อะ หมอดิ๋วก็มีเรื่องราวในใจเยอะ แต่ว่าแบบภายนอกเนี่ยหมอดิ๋วดูชิลมาก ๆ ดูแบบสบาย ๆ อะไรอย่างเงี้ย หมอดิ๋วมีวิธีจัดการความรู้สึกยังไงบ้าง?
เป็นคนใช่ภายนอกภายนอกดูชิลแต่ถามว่าเป็นคนเครียดไหมเครียด
อืม อืม
แต่เป็นเป็นคนเครียดแล้วกำจัดความเครียดได้เร็ว
อืม
คือสมมติเราเครียดปุ๊บเราก็มานั่งคิดแล้วว่าอ่ะเราเครียดอะไรเราจะแก้ปัญหานี้ยังไงหนึ่งสองสามแล้วก็รีบจัดการปัญหาให้มันจบเป็นคนไม่ชอบเครียดนานเพราะว่าเครียดนานแล้วมันรู้สึกบั่นทอนจิตใจจริงๆเป็นคนที่ชอบแบบแบบชิลๆมีความสุขไม่ต้องคิดอะไรเยอะคือเป็นคนไม่ชอบไม่ชอบเครียดเยอะถ้ามีปัญหารีบจัดการดีกว่าใช่
อืม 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 จัดการยังไง แชร์ได้ไหม?
ก็ ก็ถ้าเกิดมีปัญหาเรื่องสมมติเรื่องงานเนาะเรื่องงานก็จะอืมก็รีบปรึกษาคนที่เรารู้สึกว่าปรึกษาได้เนาะปรึกษาเสร็จอ่ะเราก็มาดูตัวเองว่าเราสามารถแก้ปัญหาตรงไหนได้บ้างหนึ่งสองสามสี่พอแก้จบพอปัญหาจบความเครียดก็หายไปแค่นั้นเอง
ค่ะ อืม อืม ค่ะอืม
อืม
วันนี้ดีใจมาก ๆ ที่ได้มาคุยกับหมอดิ๋วในมุมมองที่มันหลากหลายมาก ๆ เนาะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรัก เรื่องส่วนตัวของหมอดิ๋ว ตลอดจนถึงเรื่องของการทำงาน วันนี้เราอยากรู้จักหมอดิ๋วมากยิ่งขึ้นในเรื่องของมุมมองการทำงาน เพราะว่าหมอดิ๋วก็เป็นหมออีกคนหนึ่งที่เก่งมาก ๆ แล้วก็วันนี้ <laughs> เราก็ไม่ได้เก่งอย่างเดียว สวยมาก ๆ ด้วย
เฮ้ยขอบคุณค่ะ
นะคะวันนี้ก็ขอบคุณหมอดิ๋วมาก ๆ นะคะ ที่มาพูดคุยกับเรา บอกเลยว่าการพูดคุยของเราวันนี้ ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดา
หมอดิ๋วลืมได้ไงเนี่ย <laughs> โอเคค่ะ ขอบคุณหมอดิ๋วมาก
โอเค
ๆ นะคะ ที่มาร่วมพูดคุยกับเราวันนี้นะคะ ถ้าใครอยากมาเจอหมอดิ๋วที่ธรรมดาคลินิกก็มาได้เลย หก วัน ทุกสาขา <laughs> ขอบคุณมากๆค่ะ
ใช่ทุกสาขาเลย ขอบคุณน้องลูกนัดเหมือนกันนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย <chuckles>